ไปแลการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นกันบ้างค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้จังหวัดสงขลาค่ะ เขาก็ได้ขับเคลื่อนนะคะ การดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น สนับสนุนเปิดโรงเรียนพ่อแม่ เปิดโอกาสการสื่อสารเรื่องเพศในครอบครัวค่ะ นายวงศกรหนุนชูครันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้ประชุมคณะอนุกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ซึ่งจังหวัดสงขลาครั้งที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมค่ะ ซึ่งจังหวัดสงขลานะคะก็มีประชากรวัยรุ่นในช่วงอายุระหว่าง สิบถึงสิบเก้า ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หกหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบห้า คน โดยแยกเป็นกลุ่มอายุ สิบถึงสิบสี่ ปีเนี่ย สามหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบหก คน และก็กลุ่มอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีเนี่ย สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบแปด คนก็พบว่ามีการตั้งครรภ์ซ้ำในหญิงอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปี ในรอบ สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยร้อยละ สิบเจ็ดจุดหกเจ็ด โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็พบร้อยละ สิบหกจุดแปดเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบร้อยละ สิบห้าจุดเจ็ดแปด สำหรับไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็พบร้อยละ สิบหกจุดหกเจ็ด ค่ะ
ซึ่งแผนการดำเนินงานเชิงรุกปี หกห้า ก็ได้ให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจัดตั้งคลินิกวัยรุ่นให้ครอบคลุมร้อยละสิบ เริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ เพื่อจะยุติการท้องไม่พร้อม มีการส่งต่อเคสในระบบผ่านหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหกหกสาม ทั่วประเทศ แล้วก็ติดตามกฎหมายยุติการตั้งครรภ์เพื่อเป็นข้อมูลให้เคสตัดสินใจรวมถึงการประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลบริการวางแผนครอบครัวในวัยรุ่นอายุตั้งแต่
ค่ะ
สิบถึงสิบเก้า ปีฟรีนะคะ แล้วก็ยังแรงเปิดโรงเรียนพ่อแม่เพื่อลดช่องว่างเปิดโอกาสการสื่อสารเรื่องเพศคุยได้ในครอบครัวนั่นเองค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการติดตามดำเนินงานคลินิกวัยรุ่นในโรงพยาบาลทั้ง
อืม
สิบเจ็ด แห่งเพื่อชี้แจงการใช้บันทึกโปรแกรมมาตรฐานคลินิกที่เป็นมิตรกับวัยรุ่นแล้วก็เยาวชนฉบับปรับปรุงใหม่ปี หกสามพร้อมทั้งสนับสนุนวิทยากรเปิดห้องเรียนพ่อแม่ให้ความรู้ตามเกณฑ์มาตรฐานของหลักสูตรเพื่อดำเนินการเชิงรุกในโรงเรียนต่อไปนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เนี่ยก็มีการ
ก็ต้องมีการ
จัดตั้งคลินิกวัยรุ่นให้ครอบคลุมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะคะเพื่อจะไม่ให้น้องๆเยาวชนเนี่ยมีการตั้งท้องก่อนวัยอันควร
อืมใช่ค่ะ ตั้งครรภ์